สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับจักรพันธ์ลำเพลินครับ มื้อนี้กับรายการจักรพันธ์ลำเพลินพาเลาะครับ เลาะไส เลาะบ้านเจ้าของครับพี่น้องครับ อันนี้คือที่ของปู่กับย่า มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดมาแล้ว โอนมาแล้ว บ่โอนบ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดขึ้นปานนี้บ่โอนบ่ได้ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งที่ครับ แล้วก็มาเบิ่งสถานที่ จักรพันธ์ลำเพลินรวบรวมไปหาเงินมา มาเฮ็ดมาสร้างเบิดพี่น้องนะครับ ย้อนพี่น้องมาเงินมาลัย เงินค่าโต เงินทิปทุกบาททุกสตางค์เอามาเฮ็ดอยู่นี่นะครับ ให้พี่น้องภูมิใจเด้อนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้จักรพันธ์ลำเพลินมีมื้อนี้นะครับ มาพี่น้องครับ อันนี้ก็เข้ามาแล้วก็จะเป็น อันนี้ยังไม่มีประตูรั้วนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ อันก็เดี๋ยวหาเงินก่อนนะครับ เข้ามาก็สิมีสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ สวนหย่อมกันน้อยๆ แบ๊วๆ เอาไว้ถ่าจิบชายามเช้า จิบชา หญ้ากับหัวตะปลูก เดี๋ยวมันก็สิผลัดใหม่นะครับ อันนี้คือบ้านนะครับ บ้าน เรียกว่าบ้านเด้อพี่น้อง ห้องนอน ห้องนอนซื่อๆ มีห้องนอน ก็เข้าไปกับห้องนอนเลยกับห้องน้ำ แค่นั้นบ่มีหยังนะครับ ที่แรกว่าสิเฮ็ดน้อยๆ บัดนี้ โอ้ย มันบ่แล้ว มันสิได้ต่อเติมไปอีกอยู่นะครับ มาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง บ้านนะครับ พี่น้องเบิ่งแฟนบ้าน มันหกอยู่ อย่าพาไปเบิ่ง ให้เบิ่งเป็นองค์ประกอบรวมเป็นซื่อพี่น้อง บัดนี้ อันนี้นะพี่ อันนี้ครัวนะครับ ครัวแบ๊วๆ น้อยๆ ถัดจากของบ้านเลยนะ มันจะเป็นลานอ่อนไปถ้านั่งเล่นนั่งหัวนะครับ ตรงนั้นนะครับ นะพี่น้อง ตรงนี้กำลังจะทำห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของนอกสองห้อง แล้วก็ห้องเก็บของ ห้องเก็บฉาก เก็บชุด เก็บลำพอกลำโพงหมู่นี้แหละครับ เอาไว้นี่เบิดนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกำลังจะสร้างแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโดมนะครับ เป็นโดมนะครับ เป็นโดมขึ้นมาครับพี่ อันนี้เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะแล้วพี่น้อง อันนี้โดมครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเข้าไปหลังบ้าน เข้าไปหลังสวน หลังสวนหม่องทางพุ้นพี่น้องเบิ่ง หม่องถัดจากกกกล้วยไปหั่น จะเป็นบ่อน้ำนะครับ สิขุดบ่อ สิขุดสระน้ำเลี้ยงปลา หม่องหั่นไปปลูกผักสวนครัวนะครับ วางแผนไปหมดแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้คือส่วนย่อยๆ ของการทำงานของสถานที่ใหม่ที่เราจะกำลังจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นนะครับ
อันนี้คืออาณาจักรของเรานะคะทุกคน ทั้งหมดเลยนะคะ ของพระเอกบูธนะคะ